กันนะครับผม
อ่าครูน้อยครับ
โอ้อาจารย์ครูน้อย
ครูน้อยแฟมิลี่ที่พี่น้องเคยเบิ่งกันล่ะนะครับครูน้อยแฟมิลี่นะครับ
ครับ
ทั้ง YouTube ทั้งเพจ
โอ้ผู้ใดผู้ต้องพ่อบ่อยู่เนี่ยครับอีกผู้หนึงเป็นไผเนาะนี่เนาะ
นะครับ ทั้งไหนเอ้า
<laughs>
ถ้าไอ้นี่นี่ มันมีฉายาเด้
อ่าอ่า อ่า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 
จังของครูน้อยนี่เอเงะหรืออัญญะนะ
เออ
โอ้อันนี้ยศโอนไว
ยศโดนโดนโอ้ยบ่แม่นยศพี่ยศอยู่พี่ <laughs>
โอ้ย
อ้วนอ้วน
อ้วนโอนไว
เออก็จะมามุกก็จะไปหามุก
หมกโอ้โหแปดสิบสี่ท่านแล้วเห็นไหมเนี่ยโอ้โหแปดสิบสี่ท่านแล้ว
อ้วนโอนไว
ครับอันฝากเด้อครับเด้อ
เดี๋ยวจะฝากฝากว่าบอกให้ในลงทุนนี่ยังสิมาฝากได้ยังไงไม่ได
ฝากว่าได้ติ้ ฝากว่าได้ติ
มันต้องทำอะไรมันต้องมีต้นทุนทุกอย่าง คุณจะมาชุบมือเปลือกจากช่องเขาไม่ได้
ครับฝาก
เออเออ
ยืน
เข้าใจบอก
บ่กล้ายืนเสมอผู้ใหญ่ดอกต้องสิ
เออ นะครับ
อาจารย์ครูน้อยครับ ผู้นำทีมงานของนี่แหละครับ
ผู้ใดบ่อยากให้เองเงี้ยอยากให้อัญญะแช่ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาเบิร์ดเนี่ย
แช่ตอนนี้แช่เลย
แชร์ครับโอ้โหร้อยสิบท่านแล้วตอนนี้
แช่เลยครับ แช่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 คันบ่แช่บ่บอกให้ฟังต่อ
เออ อ่า นี่นี่ร้อยสิบท่านแล้วช่องนี้
นี่ นะครับ อันนี้คุณน้อยสิให้เพิ่นเป็นเจ้าของโปรเจกต์ไง
อือหือ
มีโครงการไว้อยู่
ต้องการหยังครับพระ
ตอนนี้กำลังหาทุนอยู่
ครับทุนหยังครับพระ
น้ำเข้าท้องน้องได้เรียน
<laughs>
คือหยังสั่นครับพระ
หรือ
หรือหยังครับ
เขาเปลี่ยนจากเขาเขาเฮ็ดเป็นหลายๆกิจกรรมเนี่ย
ครับ
หนึ่งเขามุ่งเน้นเรื่องการศึกษาเขาก็สิ
อืม
ให้น้องได้เรียนแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เออ
อันที่สองก็เรื่องของวัสดุอุปกรณ์ทางเทคโนโลยีซอยส่งเสริมการเรียนก็ น้ำเข้าท้องน้องได้ iPhone จังซี่นะ
ว้า
<laughs>
คือแพงแต่ปะ
ฮะ
เอา Oppo มาได้ติคือต้องเอา iPhone
โปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์คุณมหาโปรเมกะโปรเจกต์เข้าใจบ่
อเมริกาเลยแมันบ่ครับ
เมกะเลย
อเมริกาเลย
อืม
อืมเอ๊ะไอ้เงี้ยเขาเห็นอย่างเขาเห็นมันแบบอัญญะอัญญะเลยอัญญะเลย เอาช่องยังเกาะ
อ้วนเด่นดอกคูณครับ
อ๋อช่องอ้วนแดนดอกคูณ
ครับ
บ่
ครับ
เพิ่งเฮ็ดช่องใหม่คือกันกับยศเนาะ
ครับหัวตะเฮ็ดครับ เป็นน้องใหม่อยู่ครับ
อ่า อืมผู้น้อยเพิ่งเฮ็ดเมื่อวานได้อีกช่องหนึงที่ไปนำกันบัดนี้ ผู้ติด
เป็นนักซองเหรอครับปะ
เอ่อสี่ช่องครับ
สี่ซองครับ
ผู้ติดตามฮอนตะลอยสินำก้นท่านบ่
โอ้โห ว้าย
สินำหมู่ท่านบ่บูจนสิเบิ่ง
บ่บ่ท่านผมหรอกครับ ผมสามพันหรอกครับ
ครับบ่เป็นหยังก็คือใจสู้ซะอย่างเด้อครับ ผู้ใดเฮ็ดโซเชียลเด้อเฮ็ด YouTube เฮ็ดเพจทุกอย่างมันเริ่มต้นที่ศูนย์
อ่าครับจำไว้ครับความรู้ที่ดีๆครับ
ก้าวไป เดี๋ยวสิพิสูจน์ให้เบิ่ง
ศูนย์เอสคือศูนย์
ศูนย์หมายถึงว่าศูนย์ที่มันเป็นพื้นฐานเนี่ย
อ๋อครับ
ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นลำดับขั้นบ่แม่นศูนย์แบบ เริ่มต้นที่ศูนย์แบบมีอารมณ์ความรู้สึกบ่แม่น
โมโหตอนนั้น
อันหนึ่งนั่นล่ะลงโมโหนี่หมอลำมักว่าน่ะลงโมโหน่ะ
ผมผมเป็นลูกศิษย์ครูน้อยสองเดือนครับ
อืม
ผ่านแล้วครับ
ผ่านแล้วแม่นบ่ตอนนี้
สุดยอดมากสุดยอดมาก
ผ่านแล้วครับ ย้อนครูน้อยเพิ่นซอย
ได้มื้อละจักเหรียญตัวนี้
ตอนนี้ได้มือละหาเหรียญครับ
ห้าเหรียญห้าร้อยห้าสิบก็แสดงว่าร้อยห้าสิบเป็นสิบรายได้ขั้นต่ำคือมื้อละ
อือหื อ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบครับ
เอาโอเคแล้ว
เกือบเกือบถึงค่าแรงขั้นต่ำแล้วครับ
ป๊า
เจ็ดสามมือละสองร้อยอยู่
ครับมื้อละสองร้อยบาทครับ
โอเคแล้วเงินในอันนี้เขาเอิ้นเงินในอากาศ
เงินในอากาศ
เงินในอากาศนะครับ
ผู้เอาครับ
เก่งมาก
ผู้น้อยก็เริ่มจากตอนนี้บ่มีรายได้เด้ก็สิเริ่มไต่ไปกับทีมงานนำกันว่าสิก้าวไปจังไหนทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพี่น้องเด้ถ้าพี่น้องบ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือเขามาเว้ามาคุยมาจากันนี่
ครับ
แช่แล้วก็ไล่แช่แล้วก็ไล่แช่แล้วก็ไล่ครับ
อื้อฮือ
อันนั้นมันเพลง
นี่
เพลงเก่าไหมไทย
ไม่ใช่ นี่ครับ
ผู้แต่งเพลงนี่ฮู้บ่ผู้ใด
ผู้ใดครับ
อันนี้คือเพลงพาเมียไปออกเฟซนะครับ
ครับ
ที่ไหมไทยร้อง
อา
คนที่แต่งเพลงเพลงนี้ก็คืออาจารย์สังวาล ศาลางามนี่
นี่ครับผม
ผู้เฮ็ดเพลงให้เนยอยู่ตอนนี้
ครับ คนที่ทำเพลงให้เนยอยู่ตอนนี้นะครับผมนี่
นะครับ เฮ็ดดนตรีก็คือสังวาล ศาลางามนะครับของศาลาเรคคอร์ดนะครับ
ครับ
ไล่แช่แล้วก็ไล่แช่แล้วก็ไล่ผู้นี้ติครับ
แม่น เข้าไปเบิ่งได้คนที่เล่น เอ็ม วี นะครับไปเบิ่งนะครับผู้ทรงอิทธิพลผู้หนึ่งอยู่ในหันใส่ชุดสีขาว
ผู้ทรงอิทธิพลเนี่ยนี่
ครับ
ๆ ผู้ทรงอิทธิพลครับนี่
อินฟูอินฟู
Influ ได้เลยครับ นี่ ๆ ๆ ๆ
บอกเลขพร้อมเลยนะครับ
โอ้
บทนั้นครู่น้อยเรียนเองครับในเพลงนี้ของไหมไทยครับ
นั่น อาจารย์ครูน้อยนะครับ
นะครับ
อันที่เป็นผู้ซ่องศีลนั่นติ
ผมเนี่ย
ส่งสิดีครับ เพราะฉะนั้นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับของบ่าวยศภูเขียวมิวสิกนะครับ
เพื่อนเดี๋ยวเราขึ้นแล้วนะครับ
เพลงนี้เว้าเรื่องเพลงเพิ่น
อาเว้าเรื่องเพลงเด้อบัดทีนี้
อ๋อ
ที่กำลังเฮาสิมาถ่ายทำอยู่ตอนนี้นี่
ครับ
ซื้อเพลงมาจากไหนก็หมู่บ้านบ่ได้เข้ามาให้กำลังใจ
อ่า
สุดสุด
ทีมงาน
อาจารย์ลิ้นครับ
ทางหักครับ
สรุปแล้วคือซัง ๆ แม่นบ่
สุดทางหักได้ได้วงเล็บสั่งสั่งสั่ง
สุดทางหัก
ครับ
บ่ สุดทางฮักบ่มีแล้ว
แล้วก็สั่งสั่งสั่ง
เอาซัง ๆ เลย โอ้ สุดทางล่ะ
สุดทางสั่งสั่งดนตรีมันครับนี่เนี่ย
เออ <laughs>
เห็นบ่
แม่นครับ
เป็น
สุดทางอะ ซังซัง
สั่ง สั่ง
บ่แม่นหมอลำ
เออบ่แม่นแนวหมอลำมันบ่
บ่แม่นแนวหมอลำบ่
ไม่ไม่ใช่แนวหมอลำครับ
บ่แม่นแนวบ่แม่นแนวสตริง
เป็น บ่แม่นแนวสตริง
เป็นร่วมสมัย
แม่ไอซ์บอกว่าติดตามให้แล้วทั้งสองคน
อินดี้
ช่องใหม่ของอาจารย์ครูน้อยก็มีด้วยครับผม
อ่า
แม่ไอซ์แม่ฮักอาจารย์ <laughs> แม่ไอซ์เข้ามาแล้ว
ลูกฮักเล่าอยู่พุ่นหมอหมอลำแบ่งอยู่พุ่นขอบคุณนะแม่เด้อที่ดูแลทีมงานผมนะครับหมอลำแบ่งนะครับ
<laughs> อา อา
สำหรับอ่าสามร้อยคะแนนที่ฝากหมอ
ครับ
เบายศมาให้นะครับขอบคุณหลายๆเฮาก็เป็นกำลังใจในการทำงานของทีมงานนะครับ
ครับ มาดู หมอลำแบงค์มานี่
หมอลำแบ่งหมอลำหมอลำอิน
มานี่แม่ไอซ์อยู่นี่